อย่างที่ผมพูดหลาย ๆ คลิปว่าการปลูกพืชแบบผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ พืชสมุนไพรไม้ผลไม้ยืนต้นก็สามารถปลูกแซมในระหว่างตัวต้นไม้พยุงนี้ได้ พืชพวกนี้ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดจริงไหมครับ ในแต่ละเดือนในแต่ละรอบปี
ครับ
กว่าไม้จะโตก็ต้องทำความเข้าใจกันว่าไม้ก็เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ การปลูกวันนี้ไม่ใช่ว่าวันพรุ่งนี้จะได้ผลผลิตเลย
ครับ
แต่อีก สิบ ปีข้างหน้าเราก็จะมีเงินก้อน เงินออมวันนี้ที่เราลงทุนไปนะครับ อีก สิบ กว่าปีข้างหน้า หากดูแลต้นไม้ได้ดี เชื่อได้เลยว่าเงินมันจะกลับมาอย่างมหาศาลในท่าน ครับ สวัสดีครับ ก็เช่นเคยครับ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็มาเป็นวันเดียวกันนะครับ ที่เป็นวันหยุดนะครับ เราก็มาเยี่ยมแปลงของ พี่ทนายเอกประดิษฐ์ประกอบสายนะครับ มาเยี่ยมชมแปลงที่สองของท่านนะครับ ที่อยู่อำเภอเมือง เดี๋ยวให้ท่านได้แนะนำนะครับ ว่าแปลงนี้มีการปลูกยังไงดูแลยังไง แล้วก็รู้สึกว่าท่านก็ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ผู้ที่สนใจที่อยู่บริเวณใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงมาที่ร้อยเอ็ดก็โทรหาท่านได้นะครับ เชิญครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับครับผมทนายเอกประดิษฐ์ประกอบสายนะครับแปลงนี้ปลูกเมื่อวันที่
สวัสดีครับ ครับ
สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับปลูกที่หมู่บ้านธัญนันท์ถนนรณชัยชาญยุทธตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้อยู่ที่หลังบ้านเมื่อก่อนก็เป็น ปลูกพืชสวนครัวนะพอเสร็จแล้วพอได้รู้เรื่องเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยนะครับหรือ
พยุงไหหลำ
พยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะก็ก็นำมาปลูกนะครับแต่ก็ยัง มีพืช สวนครัวอยู่นะครับแล้วก็ในโคนเนี้ยตรงโคนนี้ก็จะปลูก พืชสมุนไพรนะครับเป็นเสลดพังพร
อืม
อันนี้ลดต้นไม้ฮวงหัวลี่ไปด้วยแล้วก็ลด พืชสมุนไพรไปด้วยนะฮะ
สมุนไพรนี้ส่งที่ไหนครับ ปลูกมาแล้วอย่างเช่นคนปลูกเสลดพังพรเนี่ย
สมุน ครับ
มีแนวคิดการปลูกเสลดพังพรแล้วจะขายได้ยังไง ได้สมุนไพรไปด้วย แล้วมีแหล่งรับซื้อไหมอย่างเงี้ยครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับในนี้ปลูกนี่ก็จะส่งที่โรงงาน ของบริษัทรุ่งเรืองชัยหนึ่งเก้าเก้าแปดอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็นบริษัทของ
อืม ครับ
ลูกชายนะฮะเรืองชัยประเสริฐสัง นะฮะอันนี้เขาผลิตยาหม่องจำหน่ายทั่วประเทศ นะฮะก็ก็ เอาวัตถุดิบตรงนี้ไป
ป้อนเข้าโรงงาน
ป้อนเข้าโรงงานนะครับตรงนี้
ป้อนเข้าโรงงาน แต่ถ้าหากหากผู้สนใจอยากจะเอ้ยเอานำแนวคิดการปลูกสลิดพังพรได้พืชสมุนไพรด้วยเนี่ย ก็ติดต่อ
ครับติดต่อได้นะฮะกับผมทนายเอกประดิษฐ์ประกอบสายนะครับที่เบอร์โทรศัพท์
ติดต่อท่านได้ ครับ
ศูนย์ แปด หก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หก นะครับ
ครับ
ก็ปรึกษาแล้วก็เขาจะมีโควต้าให้นะครับว่าเออ จะรับเดือนนี้เท่าไหร่นะครับแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนเท่าไหร่นะฮะก็ก็จะมี มีมีรายได้
มีรายได้ในระหว่างการการรอไม้โตนะครับท่านเนาะ
นะครับ ครับผมนะครับในระหว่างที่รอไม้โตนะฮะ
นะครับ อืมอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ดีอีกแนวคิดหนึ่งนะครับอย่างที่ผมพูดหลายๆคลิปว่าการปลูกพืชแบบผสมผสานการปลูกพืชอะไรแล้วไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับพืชสมุนไพรจะเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นก็สามารถปลูกแซมในระหว่าง ตัวต้นไม้พยุงนี้ได้นะครับ
ครับ
พืชพวกนี้ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดจริงไหมครับในแต่ละเดือนในแต่ละรอบปีนะครับก็แล้วแต่ชนิดของพืชไปแต่อย่างน้อยนะครับเงินออมวันนี้ที่เราลงทุนไปนะครับอีกสิบกว่าปีข้างหน้าหากดูแลต้นไม้ได้ดีเชื่อได้เลยว่าเงินมันจะกลับมาอย่างมหาศาลในท่านเอาไว้ใช้ในชีวิตบั้นปลายเราอาจจะมีแรงทำงานวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่กว่าไม้จะโตก็ต้องทำความเข้าใจกันว่าไม้ก็เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะครับการปลูกวันนี้ไม่ใช่ว่าวันพรุ่งนี้จะได้ผลผลิตเลยแต่อีกสิบปีข้างหน้าเราก็จะมีเงินก้อนที่ได้เที่ยวละนะครับได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับไม่จำเป็นต้องมีพยาบาลก็ได้นะครับพยาบาลถ้าเรามีเงินเราก็จ้างพยาบาลมาดูแลเราก็ได้จริงไหมฮะเราก็เอารายได้จากต้นไม้นี่แหละครับเราก็ทยอยตัดและส่งออกบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็พร้อมที่จะดูแลเกษตรกรทุกท่านแล้วก็ให้ท่านมีความสุขนะครับให้ท่านมีความอุ่นใจละที่ได้มาเยี่ยมกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะออกไปดูนะครับเยี่ยมชมในแปลงที่สามของท่านนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันชมที่คลิปหน้านะครับหากใครสนใจน้ำหมักนะครับวิธีการดูแลไม้ยังไงทำให้โตขนาดนี้นะครับก็ปรึกษาท่านได้นะครับหากใครสนใจซื้อต้นกล้าพันธุ์นะครับราคาไม่ต้องห่วงนะครับมาซื้อที่นี่อย่าไปคิดว่ามันแพงนะครับราคาเท่ากันกับบริษัทเพราะว่าทุกอย่างมันก็มีค่าใช้จ่ายถ้าคุณไปซื้อต้นกล้าจากใครก็ไม่รู้จากอินเทอร์เน็ตนะครับขายกันสิบบาทยี่สิบบาทเชื่อได้เลยว่าเขาคงไม่ได้รับซื้อไม้ท่านแน่นอน
ครับ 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 ครับ
กลุ่มนั้นก็จะเน้นการขายต้นกล้าอย่างเดียวนะครับซื้อกับเขาไปวันนี้อีกหนึ่งปีเนี่ยลองปลูกไปโทรหาเขาเบอร์เปลี่ยนแล้วครับแต่สำหรับเบอร์ของบริษัทก็ยังอยู่คงที่นะครับ
ครับ
มีที่อยู่ชัดเจนนะครับเบอร์ผมจะไม่เคยเปลี่ยนนะครับถ้าเครือข่ายของโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่จนกว่าเขาจะยกเลิกไปเขาก็คงไม่ยกเลิกนะครับเบอร์นี้ผมก็คงใช้ไปตลอดจนกว่าขายไม้ให้กับเกษตรกรทุกท่านนะครับรอติดตามชมสวนที่สามของท่านทนายเอกประดิษฐ์นะครับฝากเบอร์โทรไว้อีกครั้งหนึ่งครับท่านนะใครสนใจต้นกล้า
ครับ ครับ ศูนย์ แปดหก สองสองเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดหก ครับ
อ่าแล้วก็ในลูกค้าที่ซื้อไปแล้วกับท่านทนายนะครับเราจะออกเยี่ยมติดตามเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมครับครับ
ก็เยี่ยมทุกๆปีนะครับให้ความอุ่นใจกับลูกค้าทุกคนนะครับเดินไปกับพี่ทนายเดินไปกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับให้เชื่อมั่นในทีมงานได้เลยขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ